The Digital Bang พลิกโฉมธุรกิจยุคใหม่ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล PTT Digital พามาดูการใช้งานจริงใน Use Case Bank Reconciliation หรือการทำงบพิสูจน์ยอดเงินฝากธนาคารของหน่วยงานส่วนบัญชีบริหาร กลุ่มธุรกิจก๊าซธรรมชาติ บริษัทปตท.จำกัดมหาชน จะเป็นยังไงไปติดตามกันเลยครับ
จุดเริ่มต้นของการนำ RPA มาใช้ในกระบวนการทำงานนะคะ เริ่มมาจากวิสัยทัศน์ของผู้บริหาร ที่เล็งเห็นว่าโลกทุกวันนี้ค่ะ มีการแข่งขันที่สูง มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งเทคโนโลยีอะค่ะ ก็เป็นเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งปัจจัยเหล่านี้ค่ะผลักดันให้ปตท.ค่ะ ต้องพยายามเร่งปรับตัวให้มีความแข็งแกร่ง ซึ่งผู้บริหารของสายงาน F&A ก็ได้ปรับวิสัยทัศน์ของสายงานค่ะ จาก Trust Business Partner เป็น Value Business Partner โดยส่งเสริมให้นำเทคโนโลยีมาใช้เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน เช่น การนำแชทบอทมาช่วยในการตอบคำถาม รวมถึงการนำเทคโนโลยี RPA อะค่ะ มาช่วยในการจัดการข้อมูลซ้ำๆจำนวนมากได้อย่างรวดเร็ว
ทางเราเนี่ยต้องมีบัญชีกว่า 140 บัญชีที่ต้อง reconcile นะคะจาก 17 บริษัทต่อเดือนนะคะที่ต้องทำนะคะ โดยใช้พนักงานเนี่ยมากกว่า 40 คนนะคะ แล้วก็แต่ละบริษัทนะคะก็จะมี timing การปิดบัญชีที่ต่างกันค่ะ ที่สำคัญก็คือเราทำงานเป็น manual นะคะ ซึ่งหากติดตามรายการไม่ทันนะคะ หรือว่ามีรายการที่ติด reconcile อะค่ะ ถ้าเป็นรายการที่เกี่ยวข้องกับรายการทางภาษีนะคะ อาจจะเกิดเบี้ยปรับเงินเพิ่มได้นะคะ หรือว่าอาจจะมีประเด็นกับการรับรองรายงานทางการเงินนะคะ ของผู้สอบบัญชีได้ค่ะ ในช่วงเริ่มต้นของการทำงานนะคะ สามารถลดระยะเวลาได้ถึง 70%นะคะ โดยปัจจุบันนะคะได้ใช้ RPA กับบัญชีธนาคารถึง 158 บัญชีแล้วนะคะ จาก 17 บริษัทค่ะ
จากการที่นำ RPA มาใช้อะค่ะทำให้ต้องมีการปรับขั้นตอนการทำงานให้เป็นรูปแบบมาตรฐานเดียวกัน รวมถึงมีการลดขั้นตอนการทำงานบางส่วนลง สามารถส่งมอบงานได้อย่างรวดเร็ว พนักงานทำงานอย่างมีความสุข สามารถ work life balance ได้ดียิ่งขึ้น จากเดิมที่องค์ความรู้ขององค์กรนะคะจะผูกติดอยู่กับพนักงาน แต่เมื่อนำบอทมาใช้ในการทำงานนะคะ บอทจะทำงานและ record เก็บไว้เป็นสคริปต์ ดังนั้นหากต้องการทราบวิธีการทำงานสามารถศึกษาได้จากวิธีการทำงานของบอทได้ค่ะ
จากการพบว่าบอทเนี่ยยังคงมีเหลือ capacity อยู่นะคะ ก็เลยทำการ maximize capacity ซึ่งได้นำไปใช้ในกระบวนการ release standard cost แทนการทำแบบ manual นะคะสำหรับธุรกิจ GSP หรือว่าโรงแยกนะคะ แล้วก็ธุรกิจ NGV ค่ะทำให้ลดระยะเวลาในการทำงานของพนักงานนะคะ เหลือเพียงแค่การตรวจสอบข้อมูลหลังจากที่บอททำงานเสร็จค่ะ ซึ่งถือเป็นการเพิ่ม utilization rate ของบอทที่มีในปัจจุบันด้วยค่ะ
ค่ะ ปัจจัยแรกเลยนะคะ จากวิสัยทัศน์ของผู้บริหารที่เล็งเห็นและให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีค่ะ รวมถึงมี budget รองรับสนับสนุนให้พนักงานนะคะนำเทคโนโลยีมาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ไม่ยึดติดกับกระบวนการทำงานในแบบเดิมๆ เพิ่มความสามารถในการแข่งขันให้กับองค์กรค่ะ ปัจจัยที่ 2 ค่ะ คือทีมงาน ตั้งแต่ทีมงาน PTT Digital ที่คอยช่วยเหลือสนับสนุนมาตั้งแต่เริ่มต้นโครงการมาจนถึงปัจจุบันค่ะ ตลอดจนพนักงานของสาย F&A ที่ทุ่มเทเวลาทำทั้งงานประจำและทำโปรเจกต์นี้ไปควบคู่กันค่ะ รวมถึงที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือการยอมรับฟังความคิดเห็นที่หลากหลายค่ะ จากการที่ต้องยอมปรับกระบวนการทำงาน เพื่อให้เป็นรูปแบบมาตรฐานเดียวกันทั้งหมดค่ะ
รู้สึกประทับใจทีม PTT Digital มากนะคะ รู้สึกว่าเป็น partner ในการทำงานที่ดีค่ะ ส่งทีมเข้ามาช่วยตั้งแต่เริ่มต้นโครงการนะคะทำให้เก็บ requirement ได้ค่อนข้างครบถ้วนค่ะทำให้ระหว่างทางในการทำงานเนี่ยค่อนข้างราบรื่นค่ะ แล้วก็ประสบความสำเร็จในการนำ RPA มาใช้ค่ะ หลังจากที่โปรเจกต์ได้ Go Live นะคะ ทีม PTT Digital นะคะ ก็ยังคงดูแลแล้วก็ support อย่างเต็มที่มาโดยตลอดนะคะ ที่สำคัญนะคะไม่ใช่แค่แก้ปัญหาอย่างเดียวนะคะ ทางทีมมักจะมีข้อ concern นะคะที่อาจจะเกิดขึ้น รวมไปถึงแนะนำ solution ที่เหมาะสมให้กับ User ด้วยค่ะ แม้จะในวันหยุดหรือว่านอกเวลางานนะคะ ก็พร้อมที่จะ support อยู่ตลอดค่ะ สู้ชีวิตไม่แพ้น้องๆบอทเลยนะคะ
The Digital Bang พลิกโฉมธุรกิจยุคใหม่ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล